ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 นำจิตอาสาจังหวัดตาก ทหารจิตอาสา เยาวชนร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสร้างฝายมีชีวิตแบบธรรมชาติชะลอน้ำตามศาสตร์พระราชา เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืนค่ะ นี่เป็นภาพบรรยากาศ ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 310 พร้อมด้วยจิตอาสาพระราชทานจังหวัดตาก ชุดแพทย์จากโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ ร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนาสร้างฝายมีชีวิตแบบธรรมชาติชะลอน้ำตามศาสตร์พระราชา การบริหารจัดการน้ำรองรับน้ำฝนจากน้ำตกลานสางค่ะ ตรงนี้เป็นการแก้ไขปัญหาภัยแล้งอย่างยั่งยืน และตรวจเยี่ยมการสร้างฝายมีชีวิตนี้ พร้อมกับได้ลงมือปฏิบัติร่วมกับจิตอาสาสิ่งแวดล้อม ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับการดำเนินการสร้างฝายมีชีวิตนะครับต้นฝายเริ่มจากน้ำตกลานสางเลยลงสู่แม่น้ำปิงระยะทางครับกว่า 20 กิโลเมตร โดยมีการประสานความร่วมมือของทุกภาคส่วนและประชาชนจิตอาสาเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2563 นี้ครับกิจกรรมก็จะประกอบไปด้วยวิทยากรนั้นให้ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชาการสร้างฝายมีชีวิตการมัดไม้ไผ่รองรับน้ำการสร้างฝายธรรมชาติโดยปูหินณหมู่ที่ 4 นะครับบ้านลานสางตำบลแม่ท้ออำเภอเมืองตากจังหวัดตากจากกิจกรรมดังกล่าวครับก็สามารถสร้างฝายมีชีวิตได้สำเร็จเพื่อรอน้ำฝนและก็น้ำจากน้ำตกธรรมชาติช่วยแก้ปัญหาภัยแล้งและก็ทำให้ราษฎรนั้นมีน้ำใช้ได้กว่า 6,000 คนซึ่งผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็ได้รับความรู้ในเรื่องของศาสตร์พระราชาการสร้างฝายนวัตกรรมภูมิปัญญาชาวบ้านโดยผู้ร่วมกิจกรรมรู้คุณค่าน้ำและการรักษาแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยนะครับ
นี่แหละค่ะศาสตร์พระราชาที่สามารถนำมาใช้งานแล้วก่อเกิดประโยชน์กับราษฎรกับเราคนไทยทุกคนนะ เวลาที่ฝนตกมีฝายไว้ชะลอน้ำเก็บกักน้ำก็ไม่ก่อให้เกิดน้ำป่าที่ไหลบ่าลงมาท่วมทางด้านล่างด้วยค่ะ
ครับผม
เก็บกักน้ำไว้ให้ราษฎรเขาได้ใช้กันในช่วงของฤดูแล้งค่ะ